สวัสดีค่ะ เมนูดีอร่อยวันนี้ขอนำเสนอ เมนูสตรอว์เบอร์รีผัดกะปิค่ะ ส่วนผสมสตรอว์เบอร์รีผ่าครึ่ง 100 กรัม กุ้งขาวแกะเปลือก 200 กรัม พริกแดงจินดา 10 เม็ด กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียม 5 กลีบ หอมแดง 3 หัว น้ำปลา 2 ช้อนชา น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นำพริก กระเทียม หอมแดง และกะปิ นำไปโขลกรวมกันให้ละเอียดค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันรอจนร้อน นำพริกแกงที่โขลกไว้ลงไปผัดจนหอมค่ะ ตามด้วยนำกุ้งไปผัดพอสุกนะคะ จากนั้นใส่สตรอว์เบอร์รีลงไปผัดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำมันหอย และน้ำปลาค่ะ จากนั้นนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ